ปลาอะไรนะหลอด
ปลาช่อน
ปลาช่อนนะ โอเค เนี่ยปลาช่อนทะเลเลยล่ะเนี่ย นี่เลยฮะมาเดี๋ยวเราจะ มาทำเป็นแดดเดียวกันนะ มาดูขั้นตอนว่าจะทำยังไงไป ครับก่อนอื่นเราก็เอามันมาถอดเกล็ดก่อนเลยนะครับ นะฮะถอดเกล็ดออกนะ เมื่อเราถอดเกล็ดออกหมดที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนี้เราก็ตัดหัวและเอาไส้ออก ตัดหัวไส้ออกเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ผ่าหลังเลยครับ แล้วก็แบะออกนะครับ เพื่อจะให้เกิดความสวยงามนี่เลยเป็นไงครับ เนื้อของเจ้าปลาไล้กอเป็นไงฮะโอ้โหสีสันใสสวยมากเลยครับ ถ้าแบบนี้แล้วเพื่อนๆเจอแบบนี้แล้วนะครับ จะไม่เชื่อเลยใช่ไหมครับว่าเป็นเจ้าปลาไล้กอ ที่พวกเราทุกคนมองข้ามกันนี่เองฮะโอ้โหและนี่ก็คือเป็นขั้นตอนนะฮะที่เราจะต้องนำมาแช่น้ำเกลือนะฮะส่วนผสมยังไม่บอกนะ ฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวจะบอกวิธีการผสมน้ำเกลือเอาไว้เพื่อนๆในคลิปต่อไป จากนั้น แช่ทิ้งเอาไว้สัก 20 นาทีนะครับ แล้วเราก็เอามาผึ่งแล้วก็เอาไปตากแดดกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือผลงานที่แช่ทิ้งเอาไว้ 20 นาทีครับ เป็นไงครับ เหมือนปลาช่อนนาบ้านเราเลยไหมครับ และนี่ก็คือผลงานหลังจากที่เราเอาไปตากแดดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงครับ โอ้โห มองเผินๆนึกว่าปลาช่อนนาบ้านเรานี่เองเลยครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับ
ป่าจงแดง